สวัสดีจ้า วันนี้รายการ Behind the Scene จะพาลูกเพจทั้งหลาย มาอัปเดตเรื่องราวต่างๆของเหล่าดารา จะมีดารานักแสดงคนไหนมาอัปเดตเรื่องราวกันบ้าง ไปลองชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คู่จิ้นฟินเวอร์จากเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์อย่างสาวอิงฟ้าและสาวชาล็อตที่บอกได้เลยว่าไปงานไหนก็มีแฟนคลับตามไปกรี๊ดให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว หลังจากที่สาวอิงฟ้าได้เจอกับหนุ่มต่อธนภพและออกอาการเขินทำตัวไม่ถูก พี่ๆนักข่าวก็เลยถามถึงความรู้สึก และถามว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันจะรับไหม เจ้าตัวก็เลยบอกว่า
ชีวิตติ่งมัน complete ไหมคะ
Complete พี่หนูพร้อมแบบนอนได้เลยใช่
เออแล้วพี่ต่อตัวจริงเป็นยังไงบ้าง
happy โอ้หล่อค่ะ ก็หล่อแบบเหมือนเทพบุตรเลยหล่อกว่าเขาเรียกว่าอะไรในภาพในทีวีที่เราเห็น
ก็คือหลอกในซีรีส์ที่เราดู
เขาหล่อมาก
ถ้ามีโอกาสอยากร่วมงานกันก็
อ๋อไม่ติด
ไม่คิดก่อนเลยเหรอครับไม่ติดเลยครับ
ต้องคิดด้วยเหรอคะเรื่องไม่ติดไม่ติด
โอ้ยไม่คิดหน่อยเหรอสาวอิงฟ้า ตามกันมาติดๆเลยค่ะสำหรับสาวชาล็อตที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ร่วมงานกับหนุ่มต่อธนภพด้วยเช่นกัน โดยพี่ๆนักข่าวได้ถามสาวชาล็อตว่าในคลิปหนุ่มต่อมองเราตลอดเลยนะ รู้สึกยังไงบ้าง เจ้าตัวก็เลยบอกว่า
เราก็สวยอยู่ เราว่าเราก็สวยอยู่เราก็ไม่แปลกนะเขาจะมองเรายังมองเขาเลยเขาก็หล่อ
ไม่แต่หน้าเขาว้าวตลอดนะพอหันไป อย่างเงี้ย
อยากถามว่าเจ็บคอไหมว่าเห็นหันมาตลอด
อุ๊ย สาวชาล็อตจะพูดอะไรเนี่ย เกรงใจแดดดีที่อยู่ข้างๆด้วยนะ มาปิดท้ายกันที่นางเอกสาวสวยอย่างเบลล่าราณี ที่มาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังเรื่องบุพเพสันนิวาส 2 เรียกว่าสวยสะพรั่งเลยทีเดียว พี่ๆนักข่าวก็เลยถามแซวๆสาวเบลล่าว่า ต่อไปนี้หัวกระไดเราคงไม่แห้งอีกต่อไป สาวเบลล่าก็เลยตอบไปว่า
ไหนๆน้องอิงร้องเพลงประกอบหนังเรื่องนี้นะคะ ขอยืมคำน้องอิงมาว่าการนอนก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
และพี่ๆนักข่าวก็ยังถามถึงเรื่องที่มีข่าวออกมาว่า เจ้าตัวไม่รับงานอีเวนต์เลย เพราะว่าไม่อยากตอบเรื่องดราม่า เจ้าตัวก็เลยบอกว่า
เบลก็เพิ่งไปมานะที่จริง <laughs> ค่ะ พี่พลอยยังไงคะ รับนะคะ รับค่ะ ไปได้ค่ะ ไม่ปฏิเสธค่ะ ใช่ รับงานทำงานปกติเลย ไม่มีเลยค่ะ ไม่มี cancel เลย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเหล่าคนในวงการบันเทิง ที่มาอัปเดตเรื่องต่างๆให้แฟนๆได้รับชมกัน และ EP หน้าเราจะพาไปดูเบื้องหลังการสัมภาษณ์ของดารานักแสดงเซเลบคนไหน ต้องไปติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย